เรียนต่อไปอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วนึกถึงการชนแก้วเหล้าที่บางบาจังหวัดตบหัวดาพอโคจะหาแล้วบอกว่ายี่สิบปียังไม่พอ
ซีรีส์เรื่องน่ารู้ของตัวละครซิทคอมเป็นต่อ ไม่รู้ว่าเดินทางมาถึง อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะไปพบกับตัวละครที่ได้ตายจากไปจากซิทคอมเรื่องนี้แล้วนะ เป็นตัวละครที่มีความผูกพันกับแฟนคลับ คนดูอย่างเราเป็นอย่างมากเลยละครับ มันเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงที่ย้ายจากช่องสามมาสู่ช่องวันนั่นเองครับผม แถมแกเป็นเหมือนพระเอกอีกคนหนึ่งของซิทคอมเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ เรียกว่ามีความสำคัญพอๆกับเป็นต่อเลยละครับ ใช่ครับเรากำลังพูดถึงขั้นเทพ ตัวละครที่เสริมเข้ามาในช่วงที่ย้ายจากช่องสามมาสู่ช่องวันนั่นเอง จนถึงขั้นชื่อของซิทคอมเนี่ยถูกเพิ่มด้วยชื่อละครตัวนี้เลยนะครับ นั่นคือเป็นต่อขั้นเทพนั่นเอง ถึงแม้ขั้นเทพจะจากเราไปแบบไม่มีวันกลับแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าแฟนคลับซิทคอมเรื่องนี้หลายคนยังไม่ลืมตัวละครนี้ไปครับ วันนี้ SDT จะพาเพื่อนๆไปพบกับ สิบ เรื่องน่ารู้ของขั้นเทพ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
สงสัยต้องเรียกองค์สักลินดูบ้างแล้ว เฮ้ย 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 คิดออกแล้ว
ไปที่ข้อแรกเรื่องราวของชื่อกันก่อน ขั้นเทพคือชื่อตัวละครในซิทคอมเป็นต่อขั้นเทพ แสดงโดยคุณสนยุคส่งไพศาล จะว่าไปคนที่ชื่อขั้นเทพนี่มันต้องขนาดไหนกันแน่เนี่ย <laughs> ถึงจะกล้าใช้ชื่อนี้ จนการมาของคุณสนบอกเลยนะครับว่าขั้นเทพจริงๆ คือหล่อขั้นเทพนั่นแหละครับ ชื่อของขั้นเทพคือชื่อจริง และชื่อเล่นในซิทคอมเรื่องนี้ก็คือขั้นเทพนั่นเองนะครับ ส่วนนามสกุลไม่ได้ถูกบันทึกไว้นะ ซึ่งมันได้บอกให้เรารู้นะครับว่าตัวละครนี้จะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เรื่องถัดมาเรามาดูอายุของขั้นเทพกันครับ คือเราน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าขั้นเทพเข้ามาในฐานะของน้องชายของพี่ทิพย์ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนั่นแหละครับ พอขั้นเทพมาถึงการสนทนากับพอใจก็เรียกพอใจว่าคุณป้าหน้าแบน นั่นหมายความว่าขั้นเทพจะต้องมีอายุน้อยกว่าคุณป้าหน้าแบนพอใจนี่แหละครับ ซึ่งอายุที่แท้จริงของขั้นเทพไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในซิทคอมเรื่องนี้นะครับ จากข้อมูลที่เรารู้อายุของตัวละครถ้าเปรียบเทียบกับพี่เป็นต่อ ตอนนี้พี่เป็นต่อมีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ถ้าผมจะพูดให้เห็นภาพก็คือขั้นเทพเป็นน้องของพี่ทิพย์อายุน้อยกว่าพอใจ และแน่นอนต้องอายุน้อยกว่าพี่วอกด้วย แล้วจะมีใครที่อายุน้อยกว่าขั้นเทพอีกแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าช่วงอายุของขั้นเทพน่าจะอยู่ในช่วงราวๆประมาณ ยี่ สิบถึงสามสิบ ต้นๆนี่แหละครับ เรื่องถัดมาเรื่องตำแหน่งของขั้นเทพในบริษัท BKL ขั้นเทพเข้ามาในซิทคอมเป็นต่อในฐานะฝ่ายขายครับซึ่งมันเหมือนถูกเขียนไว้เพื่อกลั่นแกล้งเป็นต่อเอามากๆนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นขั้นเทพเปิดตัวในฐานะแฟนของพี่ทิพย์ซึ่งเป็นต่อก็พยายามกำลังที่จะง้อพี่ทิพย์ให้กลับมาเป็นแฟนอยู่แต่กลับกลายเป็นว่าศัตรูหัวใจของตัวเองต้องมาทำงานในบริษัทเดียวกันยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นตำแหน่งเดียวกันด้วยจะต้องใจกว้างขนาดไหนกันแน่เนี่ยถึงจะแยกแยะระหว่างเรื่องส่วนตัวกับงานที่รับผิดชอบได้ก็อย่างว่าล่ะครับพระเอกก็เป็นพระเอกอยู่วันยังค่ำถ้าลองเป็นพี่ยมสิครับขั้นเทพคงได้ลาออกตั้งแต่วันแรกแล้วมั้ง <laughs> เรื่องถัดมาการมาในซิทคอมเป็นต่อครั้งแรกขั้นเทพเปิดตัวครั้งแรกในเป็นต่อขั้นเทพ อี พี ที่หนึ่งแต่ว่าการเปิดตัวในครั้งนี้ทำเอาแฟนๆตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยล่ะครับมีทั้งความคาดหวังแล้วก็มีทั้งความเป็นห่วงว่าตัวละครขั้นเทพหรือคุณสนจะสามารถรับมือนักแสดงรุ่นเก่าๆได้ไหมแล้วมันก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าจนวันนี้เนี่ยขั้นเทพจากไปจากซิทคอมเป็นต่อแล้วแต่ผู้คนยังมีความผูกพันกับเขามากนั่นหมายความว่าสอบผ่านครับผมแล้วการมาของขั้นเทพในครั้งนั้นเรียกว่าหน้ายังละอ่อนอยู่เลยนะครับแต่ดันเปิดตัวในฐานะแฟนของพี่ทิพย์ที่มีอายุมากกว่าเป็นสิบปีเลยนะเลยทำให้เราที่ดูเป็นต่ออยู่ในตอนนั้นรู้สึกกระอักกระอ่วนอยู่พอสมควรนะครับแต่เจมินกับพี่กอล์ฟนี่กระดีกระดาสุดๆเลยนะครับผม ถัดมาเราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับมีวันเริ่มต้นก็ต้องมีวันสิ้นสุดครับวันสุดท้ายของขั้นเทพที่อยู่ในซิทคอมเป็นต่อทุกคนคงจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าขั้นเทพตายไปแล้วคือตายไปแบบไม่มีวันฟื้นนะครับมันเป็นการตัดตัวละครสำคัญที่สะบั้นอารมณ์แฟนคลับเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งการตายของขั้นเทพนั้นอยู่ในเป็นต่อ สองพันยี่สิบเอ็ด อี พี ที่สี่ แต่ว่า อี พี สุดท้ายของขั้นเทพจริงๆอยู่ใน อี พี ที่ห้านะครับคือตอนที่สามชั่วชูชื่นพาสาวมาปาร์ตี้แล้วถูกมอมยาจนทำให้หลอนมองเห็นเป็นผีขั้นเทพมานั่นแหละครับและนั่นคือ อี พี สุดท้ายของขั้นเทพในซิทคอมเป็นต่อคิดถึงตรงนี้แล้วก็ใจหายนะครับอยู่กับเรามาตั้งยาวนานผูกพันก็มากมายแถมยังเป็นตัวละครหลักสุดท้ายมาตายจากกันซะนี่ ฉายาพระเอก robot หรือพระเอกหุ่นยนต์นั่นเองฉายานี้ได้มาด้วยสาเหตุที่ว่าตัวขั้นเทพเองนั่นแหละครับเมื่อเข้ามาสู่วงการในฐานะนักแสดงเจ้าตัวเองก็ทำการแสดงที่ภาษาเรียกว่าแข็งเป็นท่อนไม้นั่นแหละครับ ก็สมเหตุสมผลนะ เพราะว่าแกก็เพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหมล่ะ การร่งการเรียนหรือประสบการณ์จริงๆจังๆเกี่ยวกับเรื่องราวของการแสดง แกก็ยังเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง จริงๆคือหน้าตาแกแล้วก็บุคลิกแกนั่นแหละแกถึงได้มีโอกาสมาเป็นพระเอกในหนังเรื่องต่างๆนะครับ ในตอนที่แกยังไม่ได้ฝึกฝนอะไรเลย ในตอนนั้นเนี่ยก็แข็งเอามากๆเลยจนได้รับฉายาพระเอกโรบอทหรือพระเอกหุ่นยนต์นั่นเองครับ แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ แกกลายเป็นพระเอกเจ้าบทบาทไปแล้วนะ ส่วนหนึ่งต้องขอบคุณซิทคอมเป็นต่อ ให้โอกาสกับสนยุคได้พัฒนาฝีมือกับพวกพี่ๆในซิทคอมเรื่องนี้ครับ เรื่องถัดมาเคยจะไปทำงานที่จีน เนื่องจากหมดสัญญากับสังกัดเดิม ตอนนี้สนยุคก็กลายเป็นนักแสดงอิสระ คือเรียกว่าฟรีแลนซ์นั่นแหละครับ สามารถไปไหนก็ได้ ช่องไหนก็ได้ แล้วนั่นอาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ขั้นเทพต้องตายไปจากซิทคอมเป็นต่อ เพราะอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน ครั้งหนึ่งคุณสนยุคเคยให้สัมภาษณ์ว่า จากนี้ไปคือหลังจากที่ออกจากซิทคอมเป็นต่อแล้ว เขาจะไปทำงานที่ประเทศจีนครับ ก็คงเจริญรอยตามรุ่นพี่ที่ไปทำงานที่นั่นหลายคน แล้วก็โด่งดังเป็นพลุแตกนั่นแหละครับ แต่เนื่องจากช่วงนั้นเป็นช่วงโรคระบาดโควิดพอดี เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าต้นตอของโรคระบาดนี้อยู่ที่ประเทศจีน ถึงขั้นปิดเมืองกันหลายเมืองเลยทีเดียวนะครับ มันจึงส่งผลให้โครงการที่จะไปทำงานที่ประเทศจีนของคุณสนยุคนั้นไม่เกิดขึ้นครับผม เรื่องถัดมาเป็นลูกชายของกัปตันสายการบินหนึ่ง เรียกว่าดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีคุณพ่อเป็นถึงกัปตันเครื่องบินเลยนะ อยากเห็นภาพคุณพ่อของคุณสนยุคจังเลยนะครับ ว่าหน้าตาจะหล่อเหลาขนาดไหน แต่ไม่รู้อะนะ ก็คือสามารถปั้นลูกให้มาหล่อระดับเทพ เป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของประเทศได้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ ดีกรีเป็นถึงกัปตันสายการบินอีกต่างหาก ยิ่งทำให้เราอยากรู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีภาพก็ลองแบ่งปันกันหน่อยนะครับ และข้อสุดท้ายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน TikTok ตอนนี้ดาราหลายๆคนก็หันมาทำช่องในโลกโซเชียลแล้วนะครับ ว่าไปนี่ก็เป็นโอกาสอันดีของดาราหลายๆคนที่สามารถสร้างตัวตนโดยไม่จำเป็นต้องมีสังกัด อย่างคุณสนยุคหรือขั้นเทพของเราก็เช่นเดียวกัน หลังจากที่เป็นนักแสดงอิสระแล้ว แกก็เริ่มทำช่องในแพลตฟอร์ม TikTok ถ้าใครคิดถึงขั้นเทพก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ รับรองว่าอิ่มเอมเปรมปรีแน่นอน เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องน่ารู้ของขั้นเทพหรือสนยุคส่งไพศาล ตัวละครที่ได้ตายจากเราไปแล้ว ถ้าพูดถึงเนาะสนยุคถ้าเกิดกลับมาเยี่ยมเยียนกันสักหน่อยก็น่าจะดีนะครับ ว่าไปก็หายไปเกือบสี่ปีแล้วนะครับ ไม่คิดจะกลับมาให้เพื่อนๆแฟนๆหายคิดถึงกันบ้างเหรอ จะใจดำไปถึงไหนครับ <laughs> กลับมาเยี่ยมกันหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ยังอยู่ครับพี่น้องครับเยอะเปียยี่สิบปีแล้วเหรอเนี่ยเมื่อจะจบลงใช่ไหมจะมีใครที่เข้าใจ อย่าไปจากกันในวันนี้เลย ขอบคุณที่ยังอยู่ครับพี่น้องครับหยุดเปียกยี่สิบปีแล้วรัก